สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เขมรนะคะ อย่างที่รู้ๆกันว่าเขมรเป็นเมืองแห่งปราสาทหิน และแน่นอนว่าเขมรไม่ได้มีแค่นครวัด ไม่ได้มีแค่นครธม วันนี้หนูจะพาทุกคนไปเที่ยวเขมรไปชมปราสาทนอกสายตาที่ชื่อว่า ปราสาทพระขรรค์ค่ะ ปราสาทพระขรรค์หรือปราสาทเปรี้ยคันในภาษาเขมรนะคะ เป็นปราสาทหินที่อยู่ในยุคท้ายๆของอาณาจักรเขมร ศิลปะบายน สร้างขึ้นโดยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด โดยเป็นการสร้างถวายพระเจ้าธรณินทรวรมันที่สอง ซึ่งเป็นพระราชบิดา ซึ่งเมื่อมีการสร้างถวายก็แน่นอนว่าที่นี่จึงเป็นที่เก็บอัฐิพระราชบิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ตัวปราสาทสร้างขึ้นจากหินทราย และชื่อปราสาทก็ตั้งขึ้นตามความเชื่อที่ว่าที่นี่เป็นที่เก็บพระแสงขรรค์ชัยศรีอาวุธประจำกายของกษัตริย์ ลักษณะเด่นเฉพาะของปราสาทก็คือตัวปราสาทสร้างด้วยศิลาถึงสองชั้น ปราสาทนี้สามารถเดินเยี่ยมชมเองได้แต่อาณาบริเวณค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ หรืออาจจะใช้บริการไกด์ที่อยู่หน้าปราสาทก็ได้ ปราสาทนี้อยู่ในเมืองกำปงธมไม่ไกลจากเสียมเรียบค่ะ เสร็จจากปราสาทนี้เราก็จะเดินทางไปอีกปราสาทหนึ่ง แต่ระหว่างทางเราก็เจอนี่ค่ะ บ้านของชาวบ้านชาวเขมร เป็นบ้านที่น่ารักน่าอยู่นะคะ แต่บันไดสูงจริงๆค่ะ แล้วเราก็มาถึงปราสาทแห่งที่สองกันแล้วนะคะ ไกลออกมาจากเสียมเรียบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร มีปราสาทอีกที่ ซึ่งชื่อปราสาทเนี่ยเป็นชื่อเดียวกันกับปราสาทที่เราไปมาก่อนหน้านี้ ชื่อปราสาทพระขรรค์เหมือนกันค่ะ แต่ความแตกต่างระหว่างสองปราสาทก็คือปราสาทพระขรรค์ที่สองเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า ปราสาทแรกอาณาบริเวณที่ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็มีการดูแล แต่ปราสาทที่สองจะเหมือนปราสาทที่ไม่ได้รับการดูแล ตอนที่เราไปไม่มีใครเลยค่ะ
อันนี้สวยมาก
อันนี้จะเป็นแท่นศิวลึงนะคะ เป็นศิวลึงกับฐานโยนี บางจุดของปราสาทนี้ก็จะมีรากไม้งอกพันปราสาท ลักษณะคล้ายๆปราสาทตาพรหม ซึ่งปราสาทตาพรหมเนี่ยในอดีตเคยใช้เป็นฉากถ่ายหนังเรื่อง Tomb Raider มาแล้ว บางจุดหน้าบันกับทับหลังยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ
อันนี้โหด เป็นการเดินปราสาท
เนี่ยมันมีคนมาเผากระดาษบูชาอยู่ข้างใน ไม่เว้ยซูมเห็นเลย เนื้อมีลายยันขอบประตูเลย อะไรตกใส่หัวจ๊ะ ข้างบนจะเห็นว่าราหูชัดมาก เขาทำสลักสลาลวดลายออกมาเหมือนเหมือนมีมูลี่อ่ะ
อืม
มันอ่อนช้อยที่อยู่บนหิน แล้วเหมือนเป็นมูลี่กั้น ซึ่งแปลกมาก
ไม่ที่สำคัญคือตรงลายตรงกลางอะมันหินคนละก้อนแล้วมาประกบกันได้พอดีอ่ะมองเห็นแล้ว
อ่า
ไม่ใช่ว่าเป็นที่เส้นตรงนะเห็นไหม
อ่าอ่า
ฉีกเลยอ่ะ
ไม่แต่ชอบที่มันอ่อนช้อยอ่ะ มันดูมองเหมือนมีมูลี่อยู่ทั้งที่มันเป็นหิน
งานแกะสลักหินทรายของชาวเขมรโบราณเนี่ยจะเห็นว่าเขาตั้งใจทำมาก
ไม่แคร์
แล้วก็ แกะสลักทุกอนูของปราสาทเลยทีเดียว
ตรงนู้นจะเป็นจุดเดียวที่ยังเป็นศิลาแลงเหลืออยู่นะคะ
จะไม่มีจุดไหนที่ทิ้ง
ที่เหลือจะเป็นหินทราย
เอาไว้โดยที่ไม่มีลวดลายเลย แล้วออกมาจากตัวปราสาทนิดนึงค่ะ ก็จะเจอเจดีย์เจดีย์ตัวนี้ค่ะ ที่มีรูปแกะสลักที่เป็นรูปหน้าคนที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ปราสาทหินก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยวแนวนี้ และใครที่เบื่อนครวัดนครธมว่าคนเยอะ ก็ลองมุ่งหน้ามาที่ปราสาทพระขรรค์ที่เมืองกำปงธม
ใช่แต่อาสมฤาษีนั่นคือผู้ใด กระเป๋าไว้ใส่เงินทอน มีตรงนั้นอีกองค์ นี่เป็นข้าวหลามของเขมรนะคะ ใส่มะพร้าวห้าว เห็นปะเห็นถ้าเห็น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 มะพร้าวห้าวใช่ไหม กินหน่อย อร่อย อันนี้อร่อยพี่
อืมเป็นนะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สามารถ subscribe และกดกระดิ่งได้ใน Facebook เพื่อนนักสะพายเป้
นี่สวย
และ YouTube เพื่อนนักสะพายเป้ สวัสดีค่ะ